เที่ยวกัน
ครับก็เป็นทริปที่สมบุกสมบันดีครับสนุกดีได้ไปแบบ ล่องแก่งปีนเขาทำแบบดูธรรมชาติดูวิวอะไรแบบเออ happy มาได้ถ่ายรูปได้ไปวัดก็ ครบทุกอย่างที่ที่ควรจะทำที่ภูฏานเหมือนกันครับ
อืมมุกบอกว่าแอบแบบว่าอุ๊ยโดนหลอกไปเพราะว่าไม่ได้ฟังอะไร
มุกหลอกตัวเองไปครับ
ยังไง
<laughs> นิวไปชวนมุกแล้วเหมือนแบบคือมุกก็คงแบบ ได้ยินชื่อภูฏานแต่ว่าไม่ได้นึกว่าภูฏานจะแบบเป็นการเที่ยวสไตล์นี้นึกว่าเป็นแบบไปเที่ยวแบบกินหรูอยู่สบายอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะต้องไปแบบไปเฮ้ยไปปีนขึ้นภูเขาไปวัดสูงๆไปเดินตากแดดไปล่องแก่งเนี่ยมุกคงไม่ได้คิดจะต้องไปทำอย่างนี้ไงนึกว่า activity จะเป็นอีกแบบนึงเลยมุกก็เลยหลวมตัวไปใช้คำว่าหลวมตัว
แล้วใครเป็นคนวางแบบ plan ในการแบบอืมบุกขนาดนั้น
ทุกคนร่วมกันวางครับ ยกเว้นมุก
ก็เลยกลายเป็นว่า
ไม่แต่ว่ามาก็ต้องมาภูฏานก็ต้องไปอย่างนี้ไงจะให้ไปแบบนึกออกไหมไม่งั้น มันก็เราก็จะไม่ได้สัมผัสถึงความเป็นภูฏานไงนึกออกไหม
แต่ว่าน้องมุกให้ผ่านเรื่องการถ่ายรูปคงคอนเซปต์เขาว่าแบบออก
ยังไม่ได้ส่งเยอะเลยนะเหลืออีกเต็มเลยในมือถือยังไม่ได้ส่งใช่โอ้ยอย่าไปบอกนะ
จริงเหรอ แต่ แต่ว่ามีแบบว่ามุกเขาบอกว่าแบบถึงขั้นพี่ๆต้องมาถามแล้วว่าโป๊ไปไหมด้วยยังไงคะลงภาพแล้วแบบเอ้ยมันต้องมาถามแบบ
อ๋อ ก็เนี่ยแหละครับไปเขาเรียกว่าไปแช่อะไรนะน้ำร้อนที่เป็นแบบเขาเรียกเป็น hot stone bath something ซึ่งแบบเป็นแช่ในอ่างน้ำแล้วเขาก็จะเอาหินร้อนอ่ะหย่อนลงไปในในอ่างน้ำเพื่อเติมให้แบบเพื่อเติมให้น้ำมันร้อนขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยส่วนพอน้ำเริ่มหายร้อนเขาก็จะเอาหินก้อนใหม่มาหย่อนลงไปแล้วเป็นหินก้อนใหญ่ๆที่แบบเผาจนร้อนอะไรเงี้ย ก็พอคือเขาก็จะแบบเหมือนแบบเออพอไปถึงก็จะเป็นห้องส่วนตัวแล้วก็มีแบบมีซุปให้กินมีหินไม่ใช่อันเนี้ยเป็น part ที่ค่อนข้างสบายสุดละในทริปอะไรเงี้ยเออก็ก็จะถ่ายรูปเล่นกันอะไรเงี้ยแล้วพอมันจะมาลงรูปก็แบบเฮ้ยหรือมัน พอถามมุกเสร็จมุกงงว่าเอ๊ะ กูก็กำลังจะลงกูไม่ต้องถามเลย <laughs> ทำไมพี่ผู้ชายแกต้องมาถามน้องเตกับนิวสองคนถามแล้วนิวให้มุกดูมันนี่โป๊ปะ เตก็ถามมุกแต่ส่วนมุกอะขณะที่ต่อกำลังนั่งแต่งรูปตัวเองอะจะลงอยู่นั่งแบบเลือกรูปตัวเองเอาลงรูปไหนดีไม่ถามใครสักคนเลย
มั่นใจอยู่คนเดียวคือเราแบบอืมเราขอนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มุกแต่ว่ากลายเป็นว่าทริปนี้มุกเลี้ยงเหรอคะยังไงคะ
มันจะอยู่คนเดียว ใช่กลายเป็นว่ามุกเลี้ยงคือเตกับนิวเนี่ยไม่ได้แลกเงินไปทั้งคู่ เหมือนแบบเออ นั่นแหละแลกไม่ทันหรืออะไรหลายๆอย่างครับก็ฝากมุกแรกเสร็จปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช้จะกำลังจะกลับกำลังจะเคลียร์อ่ามุกส่งเลขบัญชีมาหน่อยเดี๋ยวพี่โอนให้ไม่เป็นไรอ่ะมุกเลี้ยงพี่ๆเองไม่ไม่เคยเลี้ยงพี่เลย
มีความเป็นป่ามากเลย
ป๋าป๋ามุก
แสดงว่าทริปหน้าเราจะหลอกเขาไปอย่างนี้ไหมคะหรือว่า
แน่นอนครับแน่นอนเลยแน่นอนเลย
อันนี้แน่นอนจริงจัง
ใช่ครับด้วยเรื่องเม็ดเงินนะนะครับ
แรงนะ
ไอ้ก็ไปเที่ยวกับน้องสนุกดี
ไม่ไม่บอกรายละเอียดน้องเลยนะ
อะไรนะไม่บอกไม่บอกให้เขาไปเหมือน feel เปิดกล่องสุ่มอะกล่องสุ่มทริปเที่ยวครั้งนี้จะเป็นที่ไหนแบบเป็นคอมคอนเทนต์ปิดตาด้วยนะ ตั้งแต่อยู่สนามบินไม่ให้รู้เลยว่าไปไหน
โหแรงมาก
โผล่อีกทีเป็นประเทศนั้นเลย
เดี๋ยวพี่ไปฟ้องมุกนะ อ่ะนิดนึงค่ะแบบว่าแต่ก็เป็นคนที่แบบใช้โซเชียลได้แบบว่าแฟนๆชื่นชมแบบว่ามักจะแบบมีทัศนคติที่ดี
จริงๆเหรอชื่นชมเหรอ
จริงพี่แบบพี่ก็ตามไอจีอยู่เอ้ยทวิตอยู่แต่ว่าหลายๆคนก็แบบว่าเออแบบพี่เตแบบ เป็นคนที่ใช้โซเชียลแบบดีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะในชีวิตจริงไม่ดีครับไม่พูดเล่นหมายถึงว่าก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะผมจะเป็นคน แบบเขาเรียกว่าอะไรดีถ้าถ้าต้องเรียบเรียงคำพูดให้เป็นอะไรเงี้ยผมจะถนัดเขียนมากกว่าถนัดพูดอะไรเงี้ยอ่ะถ้าพูดคุยอะไรกันสัพเพเหระเงี้ยพูดได้แต่ถ้าต้องพูดอะไรที่จริงจังขึ้นมาต้องอะไรเงี้ยผมจะชอบแบบเขียนมากกว่าเหมือนแบบถนัดการเขียนอะไรเงี้ยก็เลยชอบเล่น Twitter เพราะว่ามันเป็นแบบพื้นที่ที่เราได้แบบได้เขียนได้อะไรเงี้ยใช่
แต่ก็กวนๆเหมือนกันนะแบบว่าโต้ตอบกับกวนๆอะไรอย่างงี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิกเรา
สนุกดีผมชอบคุยเล่นกับแฟนๆนะเขาก็เขาก็ชอบสรรหาอะไรมา มากวนผมผมก็ต้องกวนเขากลับนึกออกไหมช็อตมาก็ต้องช็อตกลับอะครับ
ก็คือเรารับมุกทันหมดเลยนะใช่ไหมแต่บางทีเราช็อต
ใช่ครับ
feel เกินไปแบบเอ๊ะ ใช่ไหมรู้สึกไหมว่ามันเอ๊ะ
ไม่เขาต้องโดนช็อตบ้างอ่ะเนอะช็อตช็อตเราบ่อยแล้วเราโดนช็อตบ่อยแล้ว
อ๋อ ซึ่งแฟนๆก็ชอบที่โดนช็อตเหมือนกัน
น่าจะชอบนะ
พอ feedback ก็ดีพอ
เขาชอบชอบบางทีชอบล่อให้ช็อตด้วยนะ <laughs> นึกออกไหมครับอืมเหมือน feel แบบเอานิ้วจุ่มน้ำแล้วไปแหย่ปลั๊กไฟอ่ะแล้วพอเราช็อตก็หาว่าเราช็อตก็ตัวเองอ่ะแหย่เข้ามาจะล่อให้ช็อตเองอ่ะ
นะ <laughs> ย้อนนี้เนี่ยว่ามุกเราชอบเรียกเรารวบกันเตนิวใช่ไหมคะเราก็ไปช็อต
อือฮึ
feel มุกเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทำไมไปช็อต feel ขนาดนั้น
ไม่อืม เรื่องนี้มันไม่ได้ช็อตแค่เรื่องนี้มันช็อตหลายเรื่องคือเขาชอบแบบอยู่ที่นั่นอ่ะพอเราแบบเล่นคุยเล่นอะไรกันสองคนเนี้ยมันมุกก็จะมาละ อย่างเงี้ยชอบมาเดินมาอย่างเงี้ย หลายครั้งมากจนแบบบางทีอ่ะได้กันแบบพบแพทย์ไหม <laughs> เป็นอะไร <laughs> คือแบบบ่อยมากมุกจะชอบแบบ เดินมาทำอย่างเงี้ย จะมีอยู่ครั้งหนึ่งนิวแกล้งอ่ะเรียก เดี๋ยวจะแกล้งแบบเห็นชอบเป็นอย่างนี้นักใช่ไหมก็เลยแบบแบบแกล้งทำเป็นแบบมา แบบจับอะไรเงี้ยแล้วแล้วอัดวีดีโอไว้แล้วสะกิดให้มุกดูอ่ะมุกหันมาเห็นนะตอนแรกมุกแบบ <laughs> หน้าเปลี่ยนแล้วคือเตกับนิวขำกันมากคือแบบตลกมากคือเหมือนมุกตอนแรกแบบกินข้าวอยู่เรียกอะไรอะไรเงี้ยพอหันมาเจอแบบมือนิวจับมืออย่างเงี้ย มุกแบบจากหน้าอย่างเงี้ย แบบ เตกับนิวขำกันไม่หยุดเลยตลกดีอะมุกก็แบบเป็นรองที่แบบติดกับง่ายดีครับ
กลายเป็นแกล้งน้องอย่างเดียวเลยเนาะแรงอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวจะมีแบบก่อนหน้านี้ก็ไป fan meet กันมาเนาะกับเตนิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอครับ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ใช่สิอย่ามาช็อต feel พี่อะนะเนี่ยอันนี้ช็อต
ใช่แหละใช่แหละ ใช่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 ไปแฟนมีตมาปีที่แล้ว
feel พี่ เออแล้วเดี๋ยวมันจะมีแบบโปรเจกต์อะไรอย่างงี้อีก
ก็เดี๋ยวคงมีเรื่อยๆปีนี้เหมือนกันครับก็น่าจะไปมีไปสิงคโปร์อะไรเงี้ยครับผมใช่
เป็น fan meet เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็น ยังต่อเนื่องเนาะหมายความว่าแฟนคลับก็ยังแบบ
ใช่ก็โอ้โหขอบคุณแฟนๆทุกคนมากที่แบบ
ตามเราต่อเนื่อง
ก็คือเราอยู่ไกลกันนะเขาก็แบบคุยกับเราในโซเชียลบ่อยๆเขาก็ดูงานผลงานเรานานๆทีก็อยากเจอเราบ้างเหมือนกันก็ได้มีโอกาสไปเจอแฟนๆโดยการจัดแฟนมีตผมก็รู้สึก happy ทุกครั้งที่ไปนะครับ
เหนียวแน่นเพราะว่าก่อนอันนี้มันก็มีโควิดใดๆมาจนถึงตอนนี้ก็เออเหมือน
ใช่ไม่ได้เจอนานเพราะ ช่วงก่อนโควิดเนี่ยคือแบบแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็คือแบบจะมาเยี่ยมที่ที่กรุงเทพบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าพอช่วงที่มาไม่ได้ก็คือห่างหายกันไปนานไงก็เลยแบบ เอ่อพอช่วงเปิดประเทศแล้วก็อยากไปอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตให้พี่ดีแหละถ้างั้นอะ <laughs> แรงอยู่นะ อีกทีหนึ่งสองสาม